ติดฟิล์มเปลี่ยนสีรถยนต์แล้วผิดกฎหมายหรือเปล่า ต้องไปแจ้งที่ขนส่งหรือเปล่า ติดฟิล์มเปลี่ยนสีรถยนต์แล้วผิดกฎหมายหรือเปล่า ต้องไปแจ้งที่ขนส่งหรือเปล่า เป็นคำถามที่ท่านเจ้าของรถสอบถามกันเข้ามานะครับ ผมขอแนะนำให้ท่านเจ้าของรถที่นำรถมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสีรถยนต์หรือว่า wrap ด้วยฟิล์มแล้วเนี่ยควรที่จะต้องแจ้งกับทางขนส่ง เพราะว่าทางกฎหมายของเราได้แจ้งเอาไว้นะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสีที่ไม่ตรงกับในสมุดนะครับ นั่นคือถือว่าเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้วก็ไม่ได้ตรงตามกับสภาพของรถที่ใช้งานอยู่จริง เราควรที่จะต้องทำการนะครับแจ้งขนส่งก็จะทำให้ท่านเจ้าของรถใช้งานได้อย่างสบายใจ อันนี้เรื่องความถูกต้องก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของชั่วคราว6 เดือนติดแค่ฝากระโปรงหน้าหรือหลังคาหน้าแค่ 1 ปี หรือว่าจะแรปทั้งคันโดยสีปกติสีดำด้าน สีแดงสีอื่นๆที่มีรถทั่วไปอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลอกเปลี่ยนสีใหม่บ่อยๆ ท่านเจ้าของรถบางท่านก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องตรงนี้มากนักนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแจ้งใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพิจารณาของท่านเจ้าของรถ แต่อย่างไรก็ดีครับ ทางเราแนะนำว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ สีบนรถยนต์ด้วยการเอารับสติกเกอร์นะครับ ควรที่จะแจ้งเปลี่ยนกับทางขนส่งขอบคุณครับ